ช้างน้อยเคนส์
ไง ฉันคือช้างน้อยเคน อรุณสวัสดิ์ ฉันกำลังเดินทางไปโรงเรียน อ๋อ กระเป๋านักเรียนของฉันอยู่นี่เอง โอ้โอ กระเป๋านักเรียนของฉันเปิดอยู่ ไม่มีของเหลือเลย ของของฉันกระจายอยู่ทั่วห้อง ฉันต้องตามหามันแล้วล่ะ เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม ดินสออยู่ที่ไหนนะ หาเจอไหมเอ่ย เห็นดินสอบ้างไหมเอ่ย อ๋อ นี่ไง อยู่บนเตียงฉันนี่เอง เก่งมาก กล่องอาหารกลางวันของฉันล่ะ เห็นบ้างไหมเอ่ย อยู่ไหนนะ อ้ออยู่นี่เอง เก่งมาก หาสีเทียนของฉันเจอไหม อยู่ไหนนะ ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ ไม่มี อ๋อ อยู่บนเตียงนี่เอง ทำได้เยี่ยมมาก เอาล่ะ แล้วกระติกน้ำของฉันอยู่ที่ไหนเอ่ย ฉันต้องเอาน้ำไปด้วย อยู่ไหนนะ อยู่ข้างๆอ่างปลาทองนี่เอง เก่งมาก เกือบครบแล้ว ฉันแค่ต้องหาหนังสือให้เจอ ไปอยู่ไหนนะ นั่นไง อยู่นั่น ข้างๆเตียง และของอย่างสุดท้ายที่ต้องหาก็คือ ลูกบอล ช่วยฉันหาหน่อยได้ไหมเอ่ย อยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ ไม่มีนี่นา อยู่นี่เอง ฉันวางมันไว้บนเก้าอี้นวมนี่เอง เก่งมาก เธอหาของของฉันเจอครบทุกชิ้นแล้ว ขอบคุณมากเลยนะที่ช่วยฉัน เอาใส่ในกระเป๋านักเรียนให้หมดเลย เย้ คราวนี้ฉันจะปิดซิปให้เรียบร้อย พร้อมออกเดินทางโอ้อย่าลืมน้ำ ลาก่อนเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะ สวัสดี ฉันชื่อเคน ช่างเป็นวันที่สวยงามจริงๆ ว่าไหม วันนี้ฉันจะอบเค้กล่ะ ฉันชื่นชอบการอบขนมมาก เรามาอบอบอบขนมกันเถอะ ผสมผสมผสม ดูน่าอร่อยมาก
ฉันสงสัยจังว่ากลิ่นหอมหวนน่าทานนั่นคือกลิ่นอะไร
เกือบเสร็จแล้ว เย้ ไหนดูสิ เรามาตกแต่งให้สมบูรณ์ด้วยช็อกโกแลตไอซิ่งกันดีกว่า เอาเลยลุค ตื่นเต้นจังเลย เสร็จแล้ว เย้ กลิ่นหอมน่าอร่อย ไปกันเถอะ เย้ โอ้โห เคน เค้กนี้ดูน่าอร่อยมากๆเลย เราขอกินสักชิ้นได้ไหมได้สิ ฉันอยากกินเค้ก
ฉันก็อยากกิน
ฉันก็เหมือนกัน พวกเราต้องเรียนรู้ที่จะแบ่งปันกันนะ เพราะฉะนั้นเรามาแบ่งเค้กให้พอดีกับทุกคน เราจะทำยังไงดีนะ เราจะแบ่งเค้กก้อนนี้ให้พอดีกับทุกคนยังไงดี ฉันจะแบ่งเค้กก้อนนี้ออกเป็น4ชิ้น เค้ก1ชิ้นสำหรับมูมู อีกชิ้นสำหรับลูค อีกชิ้นสำหรับทิม และชิ้นสุดท้ายสำหรับฉัน ทีนี้พวกเราต่างก็มีเค้กเท่ากันแล้ว เยี่ยมมากเลย อร่อยจริงๆ ยิ่งแบ่งกันยิ่งอร่อย วันนี้แดดจ้าสวยงามมากเลย เคนกับมันเดย์กำลังเล่นเกมฟุตบอลอย่างขมักเขม้น ใครจะทำประตูได้เอ่ย มันเดย์ได้บอลแล้ว ท่าทางเขากำลังจะทำประตูได้ เอาเลยมันเดย์ แต่เคนไล่ตามมาติดๆ โอ้ไม่นะ เขาสะดุดหินล้มไป เคนผู้น่าสงสาร เขาดูเจ็บไม่น้อยเลย เพื่อนรถบรรทุกของเขารีบเข้าไปช่วย โอ้โอแผลใหญ่เหมือนกันนะ ไม่ต้องร้องไห้นะเคน ไม่เป็นไรนะ ดูสิ เจ้ารถบรรทุกมีความคิดดีๆแล้ว นั่นคืออะไรน่ะ แผนสร้างสนามฟุตบอลงั้นเหรอ เป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมจริงๆ มาเริ่มทำงานกันเลยทุกคน ก่อนอื่นเราต้องเอาหินทั้งหมดออกก่อน แล้วตั้งเสาประตูฟุตบอล เยี่ยมมาก เย้ จากนั้นก็ตั้งสแตน ยอดเยี่ยมมาก ตกแต่งขั้นสุดท้าย มันเดย์กับเคนต้องการความช่วยเหลือในการทำเส้นกั้นเขตสนาม เจ้ารถบรรทุกทำเป็น โอ้โห เจ๋งไปเลย กระโดดขึ้นมาเลยมันเดย์ เย้ ว้าว พวกเราทำสำเร็จแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาเล่นแล้วล่ะ เคนเลี้ยงบอลขึ้นไป เขาส่งบอลให้เพื่อน ไปแล้ว จะเข้าประตูไหม โอ้โอพลาดไปหน่อยนะ <laughs> บอลเด้งกลับไป และมันเดย์ได้บอลไป ดูเขาเลี้ยงบอลสิ แล้วเขาก็ยิงประตู โอ้โห ยอดเยี่ยมมากมันเดย์ ช่างเป็นวันที่ยอดเยี่ยมจริงๆ สวัสดีเพื่อนๆ ฉันชื่อช้างน้อยเคน และฉันกำลังเรียนนับเลข1 ถึง 10 ฟังดูน่าสนุกใช่ไหมเอ่ย เอาล่ะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่ม ฉันเตรียมรายการของที่ต้องซื้อไว้พร้อมแล้ว และฉันต้องไปตลาดเพื่อซื้อวัตถุดิบเหล่านี้ ทุกอย่างอยู่ในรายการนี้แล้ว เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม ได้เหรอ งั้นไปกันเลยไปะเอาล่ะ ไหนดูซิว่ารายการแรกคืออะไรเอ่ย นม1กล่อง โอเค หานมกล่อง อยู่นี่ไง ได้แล้ว เรียบร้อย นี่คืออะไรเอ่ย อ๋อ แอปเปิ้ล2ลูก โอเค งั้นไปหาแอปเปิ้ลกันเลย เอาใส่ลงในรถเข็นเลย แอปเปิ้ล1ลูก แอปเปิ้ล2ลูก เรียบร้อย ต่อไปคืออะไรเอ่ย แครกเกอร์เหรอ แครกเกอร์3แพ็ค ใส่ลงไปในตะกร้ารถเข็นเลย 1 2 3 เย้ เรียบร้อยแล้ว รายการต่อไปคือ แยม4ขวด โอ้โห น่าอร่อยจัง แยม4ขวดกำลังเข้าไปในรถเข็นแล้ว เรียบร้อย รายการต่อไปคือ คุกกี้5แพ็ค ของโปรดของฉันเลยล่ะ ฉันชอบกินคุกกี้ 1 2 3 4 5 นั่นล่ะ ทำได้เยี่ยมมาก ขอบคุณที่ช่วยนะ รายการต่อไปคืออะไรเอ่ย มาซื้อแครอท6หัวกัน เหลืออีกแค่5อย่างเท่านั้น มานับ1ถึง6พร้อมกัน 1 2 3 4 5 6 แครอท6หัว เรียบร้อย นี่อะไรเอ่ย บรอกโคลี7หัว ฉันอยากทำซุปบรอกโคลีจังเลย ใส่ลงไปในรถเข็นเลย 1 2 3 4 5 6 และ 7 เย้ ซุปบรอกโคลีแสนอร่อยรอเราอยู่ ต่อไปคืออะไรเอ่ย มะเขือเทศ8ลูก เธอนับมันได้ไหมเอ่ย โอ้โห ใส่ลงไปในรถเข็นเลย 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 มะเขือเทศ 8 ลูกในรถเข็น เรียบร้อย เราเกือบได้ของครบแล้ว เราต้องซื้อกล้วย 9 ลูก ฉันชอบกินกล้วยมาก กล้วยทำให้ฉันแข็งแรง มานับกล้วยให้ได้ 9 ลูกกันเถอะ 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 เย้ เรียบร้อย สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ใช่แล้ว เราต้องมีของหวานตบท้าย เอาล่ะ มัฟฟิน 10 ชิ้นในรถเข็นของฉัน ทั้งหมดอยู่ในแพ็คเดียวกัน สะดวกดีจังเลย เรียบร้อย เอาล่ะ ไหนดูซิ ฉันซื้อของครบทุกอย่างแล้ว เย้ ไหนมาดูซิว่าเราซื้ออะไรมาบ้างวันนี้ นม1กล่อง แอปเปิ้ล2ลูก แครกเกอร์3แพ็ค แยม4ขวด คุกกี้5แพ็ค แครอท6หัว บรอกโคลี7หัว มะเขือเทศ8ลูก กล้วย9ลูก มัฟฟิน10ชิ้น โอ้โห เดี๋ยวนะ ฉันเพิ่งเรียนนับเลข1ถึง10เมื่อตะกี้ เธอได้ยินหรือเปล่า เย้ พวกเราทำสำเร็จแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เยี่ยมมาก ฉันชื่อเคน ฉันเป็นช้างตัวน้อย วันนี้ซื้อของสนุกมากเลย แถมฉันยังได้เรียนรู้การนับ1ถึง10ด้วย ขอบคุณมากเลยนะ ซื้อของกับเธอนี่สนุกจริงๆเลย ไว้เจอกันคราวหน้า บ๊ายบาย ไงเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนของฉัน วันนี้เราจะมาเล่นเกมสุดเจ๋งที่มีชื่อว่าเกมทายชื่อผลไม้ พร้อมไหม เย้ เอาล่ะ นี่คือผลไม้อะไรเอ่ย มันมีรูปร่างค่อนข้างกลม มีใบและมีก้าน ก้านเล็ก อ๋อ ใช่ราสเบอร์รี่หรือเปล่านะ ไม่สิ กูสเบอร์รี่หรอ ไม่ใช่ หมดเวลา มันคือแอปเปิ้ล เย้ วู้ฮู้ แล้วอันนี้ล่ะ มันใช่กล้วยหรือเปล่านะ ไม่ใช่ แอปเปิ้ลเหรอ ไม่สิ เราทายอันนั้นไปแล้วสตรอเบอรี่ อ้าว หมดเวลาซะแล้ว พวกเธอทายถูกหรือเปล่าเอ่ย มันคือพวงองุ่นนั่นเอง เก่งมาก โห ฉันละอยากกินองุ่นจริงๆ องุ่นรสชาติแสนอร่อย แล้วอันนี้ล่ะ เอ๊ะมันค่อนข้างกลม มีก้าน มีใบ ใช่แอปเปิลหรือเปล่านะ ไม่สิ เราทายอันนั้นไปแล้ว มันคืออะไรนะ หมดเวลา ใช่แล้ว มันคือส้ม เย้ โอ้โห อันนี้ดูน่าสนใจ ผลไม้ทรงวงรี แถมมีหนามด้านข้างด้วย ใช่มะละกอหรือเปล่านะ อ๋อ ราสเบอร์รี่ใช่ไหม ไม่ใช่ อ้าว หมดเวลาซะแล้ว แล้วตกลงมันคืออะไรล่ะ มันคือสับปะรด เย้ ฉันชอบกินสับปะรด มันมีรสชาติหวานฉ่ำ เอ๊ะ อันนี้ดูคุ้นๆนะ ฉันว่ามันมีสองลูก เธอว่าไหม เอาล่ะ ผลไม้อะไรเอ่ย เป็นทรงยาวและมีมากกว่าหนึ่งลูก หมดเวลา ใช่แล้วกล้วยออกลูกเป็นหวี เย้ เอ๊ะ อันนี้มีรูปร่างไม่เหมือนเพื่อนเลย มันยาวกว่าแอปเปิลหรือส้ม มันคืออะไรนะ อ๋อ ดูสิ หมดเวลา พวกเธอทายถูกหรือเปล่าเอ่ย มันคือลูกแพรนั่นเอง เก่งมาก เย้ โห อันนี้น่าสนใจจริงๆ มันมีหนามเต็มไปหมด และมีใบปกคลุมอยู่ด้านบนด้วย แถมยังมีรูปร่างน่าสนใจอีกต่างหาก เอ๊ะ พวกเธอว่ามันคืออะไรเอ่ย หมดเวลา ใช่แล้ว มันคือสตรอเบอรี่ ของโปรดฉันเลยล่ะ ฉันชอบกินสตรอเบอรี่ที่สุดเลย อันนี้มีรูปทรงสามเหลี่ยม มีก้นทรงโค้งมน มันคืออะไรนะ มันคือผลไม้สักอย่างที่ตัดเป็นชิ้นๆหรือเปล่านะ หมดเวลา เธอทายถูกหรือเปล่า ใช่แล้ว มันคือแตงโมนั่นเอง กินแตงโมสักชิ้นแล้วจะชื่นใจ โอ้โห ดูอันนี้สิ มาเป็นคู่ มีสองลูกอยู่บนกิ่งเดียว แถมยังมีใบไม้ด้วย เป็นลูกเล็กๆ กลมๆ มันคืออะไรนะ หมดเวลา ใช่ถูกต้อง มันคือเชอร์รี่นั่นเอง โอ้เสียงออดบอกเวลาโรงเรียนเลิก วันนี้พวกเธอตั้งใจเรียนรู้ชื่อผลไม้ทั้งหมด ทำได้ดีมากเด็กๆ เย้ บ๊ายบาย อยู่ในสวนน้อยๆของฉัน อ้าว สวัสดี เมื่อกี้ไม่เห็น สบายดีไหม ฉันชื่อช้างน้อยเคน เย้ และฉันอยู่ในสวนน้อยๆของฉัน ฉันชอบอยู่ในสวน ดูสิ เหล่าผีเสื้อสวยงาม ต้นไม้ ดอกไม้ ฉันชอบอยู่ในสวนจังเลย ดูสิ ฉันเก็บดอกไม้มาจัดเป็นตะกร้าสวยงาม อยากดูไหมเอ่ย ฉันอยากให้เธอดูจังเลย เธอพอจะรู้ไหมว่าในตะกร้านี้มีดอกไม้อะไรบ้าง มาเริ่มกันเลย นี่ดอกอะไรนะ ดอกนี้มีสีเหลือง และดูเหมือนดวงอาทิตย์ดวงเบ้อเริ่ม ใช่ดอกทิวลิปหรือเปล่านะ หรือดอกกุหลาบ หรือว่า ดอกทานตะวัน ใช่แล้ว มันคือดอกทานตะวัน ชัยโย ดอกไม้โปรดของฉันเลยล่ะ นี่ดอกอะไรเอ่ย เอ๊ดอกนี้สีแดง ใช่ดอกบัวหรือเปล่านะ หรือดอกลิลลี่ ดอกทิวลิปหรอ ไม่ใช่ มันคือดอกกุหลาบ เก่งมาก ฉันจะให้ดอกไม้นี้กับคนรัก นี่คือดอกอะไรเอ่ย โอ้โห สวยจัง นี่คือดอกเดซี่หรือเปล่านะ มันมีสีเหลือง แต่ฉันว่าไม่ใช่นะ มันคือดอกบัวหรือเปล่า หรือดอกกุหลาบ อ๋อ มันคือดอกลิลลี่ ว้าว แล้วดอกนี้ดอกอะไรเอ่ย ลองทายดูสิ ใช่ดอกเดซี่หรือเปล่านะ ไม่ใช่ ดอกทานตะวันหรอ ไม่ใช่ ใช่ดอกกุหลาบหรือเปล่านะ ไม่ใช่ มันคือดอกบัว ใช่แล้ว สวยจังเลย ในตะกร้านี้มีดอกไม้กี่ดอกเอ่ย ไหนดูสิ ฉันสงสัยจังว่าดอกนี้คือดอกอะไร ฉันรู้จักดอกนี้ เธอรู้จักไหม ใช่ดอกเดซี่หรือเปล่าเหรอ ไม่ใช่ มันคือดอกกล้วยไม้หรือเปล่า ใช่แล้ว มันคือดอกกล้วยไม้ สีชมพูสวยงาม ฉันชอบดอกกล้วยไม้ เป็นดอกไม้โปรดของฉันเลยล่ะ แล้วนี่ดอกอะไรเอ่ย ไม่ใช่ดอกทานตะวันหรือดอกบัว ดอกลิลลี่เหรอ ไม่ใช่ ฉันรู้ว่ามันคือดอกเดซี่ เย้ เก่งมาก เธอทายชื่อดอกไม้ในตะกร้าครบทุกดอกแล้ว ทำได้เยี่ยมมาก ฉันสนุกกับการเรียนชื่อดอกไม้มากเลย แล้วเธอล่ะ สนุกไหม Subscribe ช่องช้างน้อยเคนสำหรับวิดีโอการเรียนรู้ตอนอื่น แล้วเจอกันคราวหน้า บ๊ายบาย
อย่าลืม subscribe และดูวิดีโออื่น ๆ นะ ช้างน้อยเคนส์